ชนะทุกอย่างชนะโรคภัยไข้เจ็บชนะความยากสับสนชนะ ทุกข์ร้อน ชนะความทุกข์ความร้อนนะฮะก็ตั้งใจ นะฮะ ครับก็หยุดคุยนิดนึงพักสมาธินิดนึงนะอ่าคนวัดออกไปข้างนอกไปคุยเขียนจดหมายส่งกัน เอาครับโอ้โหนี่หนูฐานใหญ่นะ ทรัพย์สินเงินทองมีแสดงว่ามีมรดกตกทอดมานะครับจะประกอบการงานก็มีคนสนับสนุนชีวิตยาวทำธุรกิจก็จะเจริญรุ่งเรืองครับ อธิษฐานเลยนะครับ